สวัสดีครับ วันนี้วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบ กันยายน หกสาม นะครับ ผมอยู่ที่สะพานชลมารควิถี แปดสิบสี่ พรรษานะครับ วันนี้มีเป้าหมายนะครับในการมาเดินออกกำลังกายนะครับที่ สะพาน ชลมารคแห่งนี้นะฮะ ซึ่งจากข้อมูลที่ ศึกษามาเกี่ยวกับเรื่องเส้นทางนะครับ พยายามนึกว่าเราเคยมา หรือเปล่าหรือกี่ครั้งนะฮะ ก็ จำได้ว่าเคยมา เมื่อประมาณสิบกว่าปีที่แล้วนะครับ เคยมาดูฟุตบอลนะครับสมัยที่ ชลบุรี เอฟ ซี นะครับ มาใช้สนามที่ เขาเรียกว่าสนาม เทศบาล หรือเปล่า <laughs> นะครับ อยู่ข้างหน้าข้างหน้าผมประมาณเนี้ยนะฮะ แถวแถวข้างหน้าเนี่ยถ้าจำไม่ผิดนะฮะ แล้วมันจะอยู่ติดริมทะเล ติดแบบประมาณนี้ด้วย ก็มาประมาณ สองสามครั้งนะฮะโดยจอดรถไว้แถว น่าจะเป็นศาลากลางนะฮะ เมื่อก่อน แล้วก็เดินเข้ามาที่สนาม ซึ่งวันนี้นะครับผมมาเนี่ยผม ตรงดิ่งมาที่เทศบาลตำบลบางทรายเลยนะครับจะมีสวนสาธารณะอยู่บริเวณเทศบาล แล้วก็จอดรถไว้ แล้วก็เดิน ขึ้นมาที่สะพาน นะครับแล้วก็เลี้ยวซ้ายนะฮะ แล้วก็เดินยาวมาเลย ก็จะผ่าน ชุมชนชาวประมงประมงประมงนะฮะ แล้วก็มาผ่านที่บอกแล้วครับเป็นสนามฟุตบอล แล้วก็เดินตรงขึ้นไปยาว ระยะทางที่เดินมาตั้งแต่ที่จอดรถนะฮะที่บางทรายก็ ประมาณห้ากิโลนะครับ ตอนนี้จะเดินกลับแล้วนะฮะ กำลังเดินกลับมาได้กิโลที่หกแล้วนะฮะ นี่ครับหมุนให้ดู ด้านหลังที่ผมเดินไปถึงนะฮะ นู่นนะฮะ สะพานก็จะโค้งไปเรื่อยๆนะฮะ ซึ่งสะพานเนี่ยจากดูข้อมูลจาก Google นะฮะ มีความยาวประมาณ สิบเจ็ด กิโลเมตรนะครับ โอ้ยาวมากเลย สิบเจ็ด กิโลนะฮะ ผมก็เลย ดูแล้วฝนตกตลอดด้วยนะฮะฝน ก็เลยเอาที่ห้ากิโลนะครับ แล้วก็ เดินกลับ ไปห้ากับห้าก็เป็นสิบแล้วนะฮะ อ๋อ น่าจะใช่แล้วฮะเนี่ยเห็นเสาไฟสปอตไลท์ ใช่ไหม นะฮะ เป็นสนามฟุตบอลที่ชลบุรี เอฟ ซี มาใช้ อ๋อไม่ใช่สิไม่ไม่ไม่ใช่ตรงนี้นะฮะ หรือหรือไง หรือตรงนู้น นั่นนะนะฮะ มันมี ทางขวามือแล้วก็เป็นทางแยกนะฮะแยกขวาแยกขวานี่คือเข้าตัวเมืองชลบุรี ส่วนฝั่งทางซ้ายมือที่เป็น ทางเดินบนสะพานนี้ก็จะมีอ่า ชาวบ้านนะฮะเขามาหาปลากัน นะครับ หลากหลายวิธีเทคนิคนะครับ โอเคเดี๋ยว สักครู่เดี๋ยวมาถ่ายให้เพื่อนๆได้ชมใหม่สักครู่นะครับ ก็ยังคงเดินต่อนะฮะ สักครู่ แวะถ่ายรูป ที่ป้ายนะฮะเป็นป้าย บอกว่าที่นี่คือ คล้ายๆกับ สะพานเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบสี่พรรษานะครับ ด้านซ้ายก็จะเป็น ชายทะเลนะฮะ ตอนนี้รวมระยะไปกลับก็อยู่ที่เจ็ดกิโลกว่าๆนะฮะ เหลือประมาณ เกือบสามกิโลนะฮะ ถึงจะถึงจุด ที่ผมจอดรถไว้อยู่ที่สวนสาธารณะบางทรายนะครับ ตลาดประมงท่าเรือฟรีนะฮะเนี่ยฮะ ตรงไปนะฮะลงสะพานข้างหน้าไปก็จะไปถึงตลาดประมง ก็ตามมาตรฐานนะฮะสัญลักษณ์ของชลบุรีก็คือปลาฉลาม เดี๋ยวเราเดินขึ้นสะพานอีกรอบหนึ่ง ฮึบ เอา ก็พาเพื่อนๆชมวิว เอ่อเลียบสะพานบางทรายไปเรื่อยๆนะครับ ก็เดินไปด้วยกันนี่แหละ <laughs> พยายามเก็บบรรยากาศมาฝากเพื่อนๆให้ได้มากที่สุดนะครับ จะได้ ออกกำลังกายไปด้วยกันเนาะ แล้วก็เดินไปด้วยกันนี่แหละ <laughs> นะครับ ไม่มีวันสิ้นสุดนะครับ แต่วันที่ลำบากที่สุด ก็คือวันที่จะเริ่มต้นนะฮะ ในการออกกำลังกายนะครับ ทางขวาก็จะเป็นเหมือนป่าชายเลนเลยนะครับ ก็มีเอ่อ เขาเรียกว่าประชาชนนะครับ ที่มาออกกำลังกายเยอะมากเลยนะฮะ วิ่งลุยฝ่าฝนกันไปเลยก็มี ด้านหน้าทางขวาผมก็เป็นท่าเรือพลีนะฮะ ชุมชนชาวประมงนะพื้นบ้านนี่แหละ ชมบรรยากาศ ไปพร้อมกันนะฮะ เนี่ย ข้างหน้านะฮะ ท่าเรือพลีท่าเรือพีนะฮะ ต้องสะกดให้ถูกนะ รอเรือนะฮะ ตอนนี้ก็ อีกร้อยห้าสิบเมตรก็จะครบแปดกิโลนะฮะ ครบแปดแล้วก็เหลือประมาณอีกสองกิโลนะถึงจะถึงจุดจอดรถ <laughs> เอา โอเคครับจวดจวดไปก่อน เป็นยังไงบ้างครับ ชมกับบรรยากาศกันต่อได้เลยนะ เพื่อนๆนะครับ ระยะทางที่ผ่านมาก็จะเจอ เอ่อเขาเรียกว่าเดินสวนกันกับ เพื่อนๆที่เขามาวิ่งกันนะฮะ ทั้งผู้ชายผู้หญิง เยอะแยะนะครับ อ๋อเดี๋ยวประชาสัมพันธ์นะครับเดี๋ยวจะมีประเพณีวิ่งควายนะฮะ ยี่สิบแปด กันยาถึง สี่ ตุลานะครับ ประเพณีวิ่งควายประเพณี ของ จังหวัดชลบุรีนะฮะ ผมก็ยังไม่เคยไปดูเหมือนกันนะ ประเพณีวิ่งควายนะฮะ เอ่อแล้วก็ที่ บนสะพานชลมารคแห่งนี้นะครับ เห็นเขาบอกว่ามีร้านกาแฟออนสะพานด้วยนะฮะ เดี๋ยวจะลองแวะดูแต่ไม่รู้เขาเปิดหรือยังนะครับข้างหน้าเรา นี่เป็นบรรยากาศด้านหลังผมที่ผมเดินผ่านมาเมื่อกี้นะฮะ สะพานก็จะยาวไปเลยนะฮะสิบโลสิบเจ็ดกิโลเหมือนที่บอกไปนะฮะ ยาวไปนู่นเลยนะฮะโค้งซ้ายโค้งขวานะฮะ นี่ก็เป็นข้างหน้าที่ผมกำลังเดินจะกลับไปที่รถนะครับที่สวนสาธารณะบางทรายนะฮะ อีกประมาณสองกิโลนะฮะ จวดมาก <laughs> มาถึงสวนสาธารณะตั้งแต่ประมาณตีสี่ ตีสี่ครึ่งนะฮะโดยประมาณนะครับ แล้วก็หาที่จอดรถนะฮะซึ่งจริง ที่จอดรถมันก็จะมีอยู่หลายจุดนะครับ จะมาจอดริมสะพานแบบนี้ก็ได้นะครับช่วงเช้าๆตีสี่ตีห้านะเนี่ย ที่เป็นศาลาข้างหน้านะฮะ จะมี จุดให้จอดอยู่ แต่ผมนั้นโอ้โหหลายปีมากไม่ได้มานะก็เลย ขอจอดแถวสวนที่เขามี มีคนมาเพราะผมมาถึงตีสี่กว่านะฮะ ค่อนข้างยังมืดอยู่ อย่าลืมนะครับจากข้อมูล Google นะฮะสะพานชลมารคแห่งนี้ยาวประมาณ สิบเจ็ดกิโลเมตรนะฮะ ไม่น้อยเลยนะฮะสิบเจ็ด <laughs> ฉะนั้น เดี๋ยวถ้ามีสักวันหนึ่งนะครับมีโอกาสมาเดินตั้งแต่ตีสี่ นะครับ เดินไปให้สุดเลยอ่ะ จะดูว่า เขาจะใช่สิบเจ็ดกิโลหรือเปล่า โอ้แต่เป็นไม่ได้ไม่รู้นะไม่ได้นะ แต่ อย่าลืมว่า หลายสิ่งหลายอย่างที่ผมเริ่มต้นมาในการออกกำลังกายนี่ก็ไม่คิดไม่ฝันนะครับว่ามันจะเป็นไปได้ จนจะเกือบห้าเดือนแล้วนะครับ กับน้ำหนักที่หายไปสิบสี่ สิบห้ากิโลสิบหกกิโล นะครับ ฉะนั้นสิ่งสำคัญที่บอกเพื่อนๆมาตลอดเลยก็คือเรื่อง การรักษาวินัยนะครับในการ ออกกำลังกายวินัยนะฮะ เคยคิดเอ๊ะทำไมเพื่อนเราชื่อวินัยวะ <laughs> พ่อแม่เขาคงตั้งให้แบบต้องการให้ลูกมีวินัย <laughs> คิดไปอย่างนั้นเหมือนกันนะฮะ ดังนั้น ความต่อเนื่องนะฮะ ก็เปรียบเสมือนการรักษาวินัยในตนเองนะฮะ ขยันไม่พอนะฮะต้องมีวินัยคำเดียวจบละ เอาพูดถึงเรื่องความยาวสะพานต่อเมื่อสักครู่ที่บอกสิบเจ็ดกิโลเนี่ยถ้ามีโอกาส สมมุติว่าผมมา มามาลงตรงหัวหรือท้ายสักที่หนึ่งอะ แล้วก็ตั้งเป้าไว้ว่าจะเดินสัก เคยเดินสูงสุดไปที่สิบสองกิโล ลองดูสิสิบห้าโลสิบเจ็ดโลมันจะได้หรือเปล่า นะฮะ ช่วง ช่วงเจ็ดกิโลสุดท้ายเนี่ยคงคงยืดยาวไปเลยอะแบบว่า ไม่ไม่สนเวลาละ นะสนประวัติศาสตร์อย่างเดียว <laughs> แล้วแต่ว่ามันจะเดินกลับไม่ได้นะครับไปกลับสามสิบสี่โล จะต้องมีคนไปรอรับนะฮะ คือมาส่งผมลงแล้วก็ไปดักรอผมอยู่ปลายทางว่าเถอะ <laughs> โอเคครับเดี๋ยวไปต่อ อ่ามาถึงแล้วนะครับ Coffee Food Restaurant นะฮะ Coffee on สะพานนะฮะ ก็คือตรงนี้นี่เองนะครับแต่ไม่รู้ว่า ตอนนี้ประมาณ จะเจ็ดโมงเช้าแล้ว ไม่รู้ว่าเขาเปิดหรือยังนะฮะ เห็นนะฮะ Coffee ร้านกาแฟบนสะพานนะฮะ ไม่รู้เปิดหรือยังนะครับ เดี๋ยวเก็บบรรยากาศรอบๆมาให้เพื่อนๆดูก็ประมาณนี้นะครับพี่นะ เลยร้านกาแฟไปเป็นราวสะพานเหลืองๆทางนู้นทางข้างหน้านะครับ ก็ยังคงเป็น ความยาวของสะพาน ชลมารคตัวนี้ยาวต่อไปนู่นเลยนะฮะ คือจากจุดที่ผมจอดรถอะ ที่ผมจะเลี้ยวไปเอารถเนี่ยไม่รู้ว่าต้องเดินต่อไปอีกประมาณกี่โลนะฮะ ถึงจะสุดสะพาน <laughs> เดี๋ยวนี้ด้านหน้าสะพานนะครับ คาเฟ่คาเฟ่นะคาเฟ่ออนสะพานนะครับ น่าจะเปิดแล้วมั้งล่ะ <laughs> บรรยากาศน่านั่งนะ เดี๋ยวแวะเดี๋ยวลองแวะเข้าไปดูนะครับว่าเขาเปิดกี่โมง เดี๋ยวขอแวะไปดูด้วย เปิดกี่โมงเนี่ย เจ็ดโมงเช้านะฮะถึงสามทุ่ม คาเฟ่ออนสะพานฮะ กาแฟออนสะพาน เจ็ดโมงเช้าถึงสามทุ่ม โอเคน่าจะมาทันอยู่ เดี๋ยวดูก่อนเดี๋ยวกลับไปเอารถแล้วอาจจะกลับมาอีกรอบหนึ่ง นะครับ โอเคตอนนี้เราเดินต่อกัน โอ้ตอนนี้มีสมาชิกนักวิ่ง ที่สวนกับผมตอนผมเดินขึ้นไปตอนนี้กำลังวิ่งกลับมาเยอะเลย <laughs> โอเคขออนุญาตบันทึก โอเคสวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ถ่ายคลิปนี้ยาวไปหน่อยนะฮะ <laughs> พอดีเดินไปด้วยฝนตกไปด้วยแล้วก็พยายามตอนนี้ผมจะเดินมาสุดสะพานแล้วนะฮะ ของชลมารควิถีฝั่งตรงนี้นะฮะ ฝั่งบางทราย